ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องครับผม ครับ เรามาชมสถานการณ์ครับ สถานการณ์น้ำท่วมครับ บ้านหนองแค ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องครับผม ครับ มาเบิ่งครับ นี่น้ำไหลครับ นี่คือทางเข้าบ้านครับพี่น้อง โอ้ย ปกติเที่ยวไปเที่ยวมาทางนี้แหละพี่น้อง ครับ ตอนนี้ทางเข้าบ้านนี่สัญจรไปมาบ่ได้เลยพี่น้อง ถูกตัดขาดนะครับผม นี่คือนี่น้ำไหลไปทางบ้านม่วงลาดนะครับผม น้ำท่วม น้ำท่วมสูงพี่น้องครับผม รถใหญ่รถน้อย บ่ว่าจะรถใหญ่รถน้อยสัญจรไปมาบ่ได้แล้วพี่น้องครับผม นี่นะครับ น้ำท่วมสูงครับผม การสัญจรไปมาต้องใช้เป็นเรือนะครับผม เป็นเรือ มีเรือของเจ้าหน้าที่คอยบริการนะครับผู้ใดสิเข้าไปนะครับ มีเจ็ตสกีพร้อมพี่น้องครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่คอยบริการครับผม เฝ้าเวียนยามพี่น้อง เฝ้าระวังนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องไปพูดครับ ตั้งไปท้องธนานี่คือเป็นประตูน้ำกุดเชียงสาครับ แล้วก็บ้านกุดเวียนครับ นี่ครับห้องเดียวไปนี่ นี่ครับ นี่น้ำเชี่ยวมากครับผม ท่วมที่นาทั้งหมดเลยครับผม นี่เดี๋ยวไปวันทะเลพี่น้อง นี่ครับ ตะวันกำลังตกดินครับ ตับปันทะเลนะครับ โอ้ ปลากระไหลพี่น้อง นี่เรือ เรือประจำครับ เรือประจำไปจะรับส่งพ่อพี่น้องครับผม เข้าออกนะครับผม ช่วงข้างในเป็นไดเนาะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องครับผม เอาใจซอยพี่น้องข้างในนะครับผม บ้านหนองแคนะครับผม นี่ครับ น้ำท่วมเป็นทะเลพี่น้องครับ ที่จริงก็อยากเข้าไปหาพ่อแม่พี่น้องอยู่ข้างในครับผม แต่ว่าบ่มีโอกาสได้เข้าไปนะครับผม บ่ได้นำภาพข้างในหมู่บ้านมาให้พี่น้องรับชมกันนะครับผม เอาแต่แค่นี้ก่อนละพี่น้องครับผม โอ้ย สุดยอดเลย เหลือแต่ปลาอยู่ค่าครับ เหลือแต่ปลาอยู่ค่านะครับ นี่คือเบิ่งเอาพี่น้องครับผม พี่น้องครับ ผู้ใดเคยอยู่บ้านนี้ ผู้ใดอยู่บ้านนี้ แต่ไปอยู่ทำงานอยู่ทางไกลครับ ทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องครับผมครับ พี่น้องยังต้องการความช่วยเหลือครับ บ่ว่าจะเป็นอาหารแห้ง เป็นน้ำดื่ม อ่า เป็นสิ่งของที่จำเป็นนะพี่น้องครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็พี่น้องก็อยู่ในหันแล้วพี่น้องครับผม เพราะว่าบ้านเรือนพื้นที่บ้านยังทันท่วมครับผม ทางทางนั้นทันท่วมครับผม แต่ว่าทางเขานี่ท่วมแล้วนะครับ ครับนี่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ มหัตภัย น้ำท่วมนะครับผม น้ำน้ำท่วมปีนี้ ท่วมมากน้ำมาแรงมากพี่น้อง ครับดูเอาทะเลครับผมทะเลอีสาน ทะเลบ้านหนองแค นะครับผม นี่ครับ ย่ำเข้าบ้านกับนางเรือจ้ะพี่น้อง นางเรือเข้าบ้านครับ <laughs> ครับเวลา ชาวบ้านเข้าบ้านครับผมจะนั่งเรือไปครับ ครับ ข้างบนครับผมศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยน้ำท่วมครับผมครับตำบลม่วงลาดนะครับ นี่นะครับผมจะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าเวรยามนะครับ คอยบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ครับโอ้ยนี่ครับทางเข้าบ้านไกลเลยพี่น้องไกลเติบ นะครับ นี่คือ รอเรือออกครับผม ครับ เรือออกหรือว่าผู้ใดมากอะเข้าไปส่งทันทีพี่น้อง ครับเข้าไปส่งทันทีนะพี่น้องครับผม มีเจ้าหน้าที่ไปส่งครับ เดี๋ยวผู้ใดขับเรือเป็นก็ขับไปเองพี่น้อง ขับไปเอง ไปจอดเดี๋ยวผู้อื่นกับผู้ใดมีธุระออกมากอะช่างขี่ออกมา
ไปล่อในแท่งนั่น
ครับมันจะเข้าบ้านแล้วครับผม
เอาไปทาแท่งสองแท่งไหม สบู่ก็มี
นี่ชาวบ้านกำลังจะเข้าบ้านครับผมรอเรือขึ้นเรือไปพร้อมกันนะครับผม ครับคันนี้เรือจะออกแล้วครับผม เรือจะเข้าหมู่บ้านแล้วครับ นะครับไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวครับการสัญจรไปมานะครับผมต้องใช้เรือเท่านั้นนะครับผม สัญจรไปมาต้องใส่เรือแล้วก็ใส่ห่อ ครับแต่ว่าในนี้เขาบ่มีห่อครับใส่แต่เรือครับ ครับไปแล้วครับไปแล้ว ขาดการ ไปการล่องเรือต้อง ใส่เสื้อชูชีพบนลมชูชีพ นะครับไปแล้วครับผม
ครับตัวดำๆนะ
อืม จะรับเรือเดี๋ยวออกเป็นรอบเลยครับ
เนี่ยครับ
อันนี้เพิ่นให้เข้าบ้าน
อันนี้เป็นเขาบ้านเลยครับ
อ๋อเข้าบ้านเลย ปกติไปรับส่งตลอดวะ
ปกติรับส่งตลอด
มีช่วงเช้าช่วง
อ๋อ
คนมา
โอ้หลุด
เจ้
<laughs>
คือบ่ถึงทางหนึ่งเอกมือ
มาถึงทางหนึ่ง
เฮ็ดจังได๋บัด
เว้ยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดก่อนพอมัดมัดก่อน
แห้งถึงวะ
มันจะรุดอยู่ ลองไปดึงทางหนึ่งเนาะ เล่งก่อนเล่งก่อน
เออไปแล้ว
มัดไว้เด้อมันสิหลุดเข้าไปเด้อ
ใช้เรือหางยาวนะครับผม
ครับครับ
มีแต่สร้างหนูอยู่หั่นน่ะ
ไปเลยยับไป
ไปแล้วจวดจวดจวด เออเว้ย จากไหหน้าเลิกๆครับผมนี่น้ำท่วมหมดพี่น้องท่วมหัวยันมือผมนี่ ตรงนี้ ไปแล้วโอ้โค้งไปในบ้านแล้วครับผม
ไปอยู่รุ่นนึงเขาไป
ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ครับเรานำเสนอ ครับนำ ภาพให้พ่อพี่น้องได้ชมแค่นี้พี่น้องผม ครับพอกันไหมครับผมถ้ามีโอกาสได้มาอีกนะครับผมถ้าจะได้กันมาเรื่อยๆพี่น้องครับผมมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมให้พ่อแม่พี่น้องยุควงทุกไกลได้รับชมกันครับพี่น้องครับผมครับ อันนี้พี่น้องชาวบ้านเพิ่นเข้าบ้านพี่น้องครับปูนเพิ่นสิอ้อมไปพุ่นเข้าบ้าน เพราะหมู่บ้านท่านนี่ท่วมพี่น้องครับ หมู่บ้านนี่ท่านนี่ท่วมท่วมแต่ทางเข้าบ้านครับพี่น้องครับแต่ว่าบางหลังก็ท่วมแน่ห้อยหอไตถุนนะครับผม ครับ อ่าตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้พี่น้องครับผมพอกันไหมนะพี่น้องครับสำหรับวันนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้องครับพี่น้องอยู่ใน ข้างในข้างในเกาะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเกาะเกาะหนองแคนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคดีมี มีชัยนะครับผมพอกันไหม ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องครับผมครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในพี่น้องครับเพื่อนเด้อครับเพื่อจะนำคลิปมาให้พี่น้องรับชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ